ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมานะครับเรียกได้ว่าแจกโค้ดอีกแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดหัวขาววันนี้จะมีการแจกโค้ดหัวขาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้พี่จะมารีวิวกิจกรรมล่วงหน้าที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับโดยที่แบบว่าอีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ก็เลยแบบว่าอยากมารีวิวล่วงหน้าให้ทุกคนได้รู้นะครับส่วนเรื่องโค้ดจะมีขึ้นอยู่ในคลิปนะครับขึ้นตรงไหนอะไรยังไงพี่จะไม่บอกแล้วกันนะครับติดตามดูในคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าจะเป็นทางด้านของโค้ดหัวขาวนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ จะพูดยังไงดีนะครับก็คือ อยากได้ในส่วนของกิจกรรมล่วงหน้าต้องดูคลิปนี้นะครับว่าทุกคนอยากได้อะไรนะครับก็ อันแรกนะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมโกโจนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับมี skin มาตัวใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีท่าทางตัวใหม่ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเรียกได้ว่าของใหม่ที่จะเข้ามาเยอะมากๆนะครับทุกคนมีท่าทางตัวใหม่ประมาณนี้เลยนะครับที่แบบว่ามีหลุดเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับมีอวตารนะครับแล้วก็มีชุดตัวใหม่เยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ก็ไปได้ข้อมูลมาคร่าวๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวใหม่ทั้งหมดนะครับและของใหม่ทั้งหมดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่นะครับและ skin หมัดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับ skin รถตัวใหม่นะครับทุกคนก็เป็นบีฟูดประมาณนี้นะครับแต่ละอันนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวไปเลยนะครับแล้วก็ท่าทางนะครับก็คือมีเข้ามาเพิ่มแน่นอนนะครับทุกคนแล้วก็กล่องศพกระเป๋าก็มีนะครับทุกคนแล้วก็แผ่นเสียงใหม่ๆที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสเก็ตบอร์ดก็มีนะครับแล้วก็ท่าทางที่สามารถเล่นได้เป็นแก๊งก็มีนะครับเนาะแล้วก็เล่นคนเดียวก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า แต่ละท่าทางที่พี่ให้ดูตอนนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราจริงๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรสุดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละอันที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีแต่สิ่งเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็คืออันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมโกโจนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะมีทางด้านแผ่นเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าเป็นแผ่นเสียงนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่าเท่ๆทั้งนั้นนะครับมีโปรไฟล์มีพื้นหลังอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่า กิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็โปรไฟล์เยอะมากๆนะครับสำหรับสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโปรไฟล์ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาแจกให้ไปฟรีๆนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นโปรไฟล์และพื้นหลังที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับโปรไฟล์และพื้นหลังนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของพื้นหลังตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นพื้นหลังประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเท่มากๆนะครับสำหรับแต่ละพื้นหลังนะครับจะมีเอฟเฟกต์ส่วนตัวนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็อันนี้น่าจะเกี่ยวกับปีใหม่นะครับสำหรับเคลลี่เมื่อกี้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นรูปนะครับเหรียญนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรูปจักรวาลนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นรูปหัวใจนะครับน่าจะอัปเดตเข้ามาช่วงแบบว่าวาเลนไทน์นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโปรไฟล์และพื้นหลังเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโปรไฟล์และพื้นหลังนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของการ์ดตัวใหม่นะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามามีการสะสมโทเค็นนะครับหรือว่าตาตัวใหม่ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ skin ปืนตัวใหม่นะครับแล้วก็ ตาต่างๆนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของตาต่างๆนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับส่วนโทเค็นที่ได้สะสมนะครับก็เป็นโทเค็น skin หมัดนะครับทุกคนก็เป็น skin หมัดประมาณนี้นะครับที่แบบว่าสามารถไปแลก skin หมัดโกโจได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยทั้งหมดแน่นอนนะครับที่พี่รีวิวมานะครับทุกคนตอนนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของตานะครับเนาะกิจกรรมทุกอันมันจะมีตากิจกรรมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ละอันนะครับทุกคนก็ออกแนวประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่า ดูแค่ตากิจกรรมนะครับก็คือโคตรเทพแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันว่าน่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหแต่ละอันนะครับเรียกได้ว่าซ่อนความลับไม่ใช่น้อยๆนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าความลับแต่ละอันนะครับก็มีหลุดมาประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละกิจกรรมนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดเต็มเลยครับทุกคนแต่ละอันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับพี่ก็มารีวิวกิจกรรมล่วงหน้านะครับและก็จะมาแจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้โค้ดเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าโค้ดไม่สามารถใส่ได้ทุกคนนะครับจะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่ได้นะครับใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนพี่ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโค้ดนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับสามารถเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าใส่โค้ด Free Fire ได้เลยนะครับทุกคนมันก็จะมีเว็บนะครับเนาะให้เราจิ้มนะครับทุกคนแล้วเราก็สามารถใส่ได้นะครับทุกคนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะครับก็ไปใส่ได้เลยนะครับเพียงแค่เราล็อกอินให้ตรงกับรหัสของเรานะครับแล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบพี่ตอนนี้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์โค้ดใส่ได้เลยนะครับถ้ามันขึ้นว่าใส่โค้ดสำเร็จแสดงว่าทุกคนได้นะครับถ้ามันขึ้นว่าโค้ดถูกใส่ไปแล้วหรือว่าโค้ดถูกใช้ไปแล้วแสดงว่ามีคนได้ไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับทุกคนถ้าอยากได้ของฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับคลิปตอนเย็นวันนี้พี่ก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ของดีๆจากพี่วันนี้นะครับก็มีการแจกแน่นอนนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนน่าจะรู้ดีนะครับสำหรับตอนเย็นวันนี้นะครับเป็นการแจกแน่นอนนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย